สวัสดีครับเอฟ
อันนี้ก็มี
ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับนี่
มีสารด้วยนะฮะ เอฟ ซี สาร
นั่งพักนิดนึงครับ
อ้วนๆนะฮะ
นี่ครับ
นี่ครับ
ดอกคอนแคน
สารอ้วนๆนะครับ พี่น้องนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวมาฐานนะฮะ
น
โอ้โห
ี่ครับ
อันนั้นสองคนเนาะ
ได้เยอะใช่
ผมเอา
นี่ของ
ผมชอบมันอ่อนๆนะฮะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมอยู่ที่บ้านนะ
นี่ อืม
นี่
กินได้หมดนี่พวกนี้นี่อ่อนนี่นี่
ใช่ นี่
ก็ตรงนี้เอาทั้งเง่ามันนะฮะ เอฟ ซี
ใช่
มันจะได้เยอะ
<laughs> ดูครับพี่น้อง ป่า
สารครับ
โอ้โหรกหนานะฮะพี่น้อง
ต้น
สาร
เดินลำบากเนาะ
สาร
นี่
ท่าน
นี่ครับสาร
เห็นไปด้วยก็จิกไปด้วยเนี่ย
นี่สารก็ได้นะฮะ เอฟ ซี
เห็นไปด้วยจิกไปด้วย
อืม ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ
มันน้อยเยอะ
พี่น้องก็ไม่มีค่อยมีสัญญาณเนาะ นู่นเลยครับ เอฟ ซี ช่วงค่ำๆนู่นเลยครับเนาะ
ไม่มีสัญญาณแล้วมันอยู่ใน
ก็ถึงจะได้ลงคลิปได้นะครับ
กลางป่า
อันนี้ก็จะเป็นหมาก ดอกคอนแคนหมาก
โอ้ยมันยังอันนั้นอยู่มันยังดิบอยู่นี่นะ
อืม
อันนี้ค่ะ
อ่า
แบบแบบไรมันสิตึงสิสุก
อืม
มันเหลืองแดงพูน
นี่ก็ ไปขายนี่โอ้ได้ได้เยอะอยู่ครับ
น้ำมันกินได้
เสียดายแต่มัน มันมันจ่อยเนาะมันไม่อ้วนนะฮะ
ยอดมันไม่อ้วนยอดมันจ่อย
นี่
น้ำมันกินไม่กิน
นี่ครับเอฟ ซี แล้ว
นะครับ
ก็ ไปเป็นมา
ไปแกงใส่ไก่นะครับ พี่น้อง
นี่ครับป่า
แต่ผักหวานนั้นมัน
ยังไม่ออก
ไม่ออกนะฮะผักหวานดงยังไม่ออกนะครับ
เมื่อวานดง
ก็เห็นหลายต้นแล้วเนาะยังไม่ออกเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะเดินเดินหน้าไปด้านด้านนี้เนาะ
ใช่กลับไปทางโน้นก่อน
ก็ เดินอ้อมนะฮะทุกท่านหาแถวบริเวณนี้นะครับ
อ่ะ พุงนะเอาชื่อตัวไม้มันละหาดนะจุดนั้นนะ
เอาเอาเอาไว้นะ
ฮะ
ครับ
เอาไว้รถเทไว้รถ
เออเอาให้ทำไมเยอะเลย
อืม
เธอจะไม่กินแม่น้ำ
นี่ กินแล้วกินแล้ว
แต่ก่อนมันจะเดินง่ายเนาะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้โอ
โอ้
ย้ปีนี้ครับลกกว่า
ย ก็
ปีกายนี้
หน้าตาก็เครือบาทนะฮะ เอฟ ซี โอ้โหเนาะ
หน้าแข้งโนแล้วครับเตะเตะขอน
<laughs> นี่ครับ เป็นป่าแบบนี้นะครับ พี่น้องป่ารก่ทึบนะฮะ
ใช
ทุกท่านดู อุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้อง
ถ้ามาคนเดียวนี่โอ้ยน่ากลัวนะครับ เอฟ ซี กลัวหลงป่า เข้าลึกไม่ได้นะ
<laughs>
นี่ครับ
โอ้คันคายนะครับ
ใช่
ที่กิน
ก็เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แล้วก็อ้อมไปด้านโน้น
เอา
ใช่
ไป
เบอร์ทางเรือนี่บ่นี่
เอามือทาง
เบอร์ห้อย
หึ
ทางห้องกู
เคือบ่
มือ
แดงเอา
มือทางเลยบัดนี้
มือทางห้องกูแดงทางห้องเคยนะ
เบอร์ทางที่คือบอกมันได้ป้ามัน
เออเออเออ ไปไปนู่นนะนะแม่
มันพอเขา
นู่นระหว่างของเคอกับของเอ่อ
เออนั่น
อืม
ผู้แดงนะ
แล้วไป เข้าไปนี่ซะก่อนแล้วก็ย่างไปซื้อห้องกูแดง
เออ อ้อมอ้อม มาขึ้นมานี่แล้วบัดนี้
อืม
ขึ้นมานี่ ก็ยังอ้อมไปพุ่นนะ
หัวดงนี้นะโคตรมีปัญหา
อืม
อืม
จุดนี้เนี่ยคนมีปัญหาไปพุ่นเดิมไปวิทย์นี้แล้วก็มีกระโดด
เขานั้นไปหันเจอ
ไปเข้า
ดงคำแคบนะ
นั้น
ทางนี้ก็เป็นดงนะฮะ อ่ะเดินไปก็ทั้งวันนะครับ
เป็นป่า
เอฟ ซี ไม่รู้ว่าจะไปตกที่บ้านไหนนะครับ ถ้า น่าจะไปนู่นนะครับ เอฟ ซี บ้าน นาหิกองบอก
บ้านคำกูด
คำกูดเนาะ
วันนั้นของ
อืม
วันหน้าวันนั้นของ
อ่ะ
ทำผักกูด
ก็พักก่อนนะครับพี่น้อง
ใช่
หามาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เอฟ ซี
มันดีได้ชั่วโมงนึงได้สั่นนะ
ก็ ถือว่าได้ได้เยอะนะฮะพี่น้อง
อืม
นะอืม เพราะว่ามันเป็นเป็นติ่งเนาะเป็นติ่งออกมาแบบ
มันพอป่ามัน
อืม
นี้นะฮะ เอฟ ซี มันก็
เด็ดเอาตรงนี้มัน
อืมแล้วก็เด็ดเอาตรงนี้มันตรงนี้มันนะฮะ
เด็ดเด็ดเด็ดไปแกง แกงใส่ไก่ครับไอซี
อืม สุดยอดสุดยอด
แกงใส่ไก่
เสียไปเสีย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันวันอาทิตย์นะเราก็ไปเก็บผักกูดแดงนะ
ใช่
นะแล้วก็
เราต้องต้องเราต้องลงไป แต่เว้นเนาะ
อืม
ไม่งั้นเหนื่อยนะครับ เอฟ ซี
อืม
โอ้โห
อืม
นี่ไม่ได้ขึ้นมาภูหลวงนี่สองปีครับ เอฟ ซี
อืม ลงเลย
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหผมว่าไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ
นะ
แทบจำทางไม่ได้เลยครับเอฟ
เอาบัก
ซี
ไผบ่ไหม้เนาะ
ข้ามย่านเท่ากับบักข้ามย่านเดียว
อืม
ไผบ่ไหม้พร้อม น่ะบ่แปลน
โอ้ ดูดิเครือนะครับพี่น้องมีแต่เครือเนาะ
อืม
ไฟมันคอยห้ามไม่เดี๋ยว
โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ เจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไป
ดู สภาพป่าบ้านผมนะครับ
เราก็มาประจนภัยนะครับ
บนเขา
ในวันนี้
หลังเขาเต็มๆเลยนะครับนี่เอฟ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ซี ถ้าผมหลงป่าให้ เอฟ ซี มาหาหน่อยนะครับ
เรื่องเอาเจอมุ่งยาวมันนะ มันได้หลาย เด็ดเอายาวมันนะเจ้า
อ้าวคลิปนี้ขอเพียงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ